สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel กันอีกแล้วเนาะก็คลิปนี้ก็คือแบบ เป็นการลงคลิปในรอบเดือนเลยก็ว่าได้เพราะว่าแบบไม่ได้ลงคลิปกันมานานมากเลยใช่ไหมเพราะว่าการบ้านเยอะงานเยอะแล้วก็แบบตามสอบแก้สอบวิชานู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะทุกคนก็เลยแบบด้วยความที่ภาระงานมันเยอะมันก็แทบจะไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะก็คือแบบไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนเลยทุกคนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะเพราะว่างานเยอะมากจริงๆก็คลิปนี้เราก็จะมาทำ What's on my iPad นั่นเองทุกคน ก็คือแบบว่า iPad เครื่องนี้ก็คือใช้มาจะปีหนึ่งแล้วเนาะก็ได้มาช่วงประมาณเดือนธันวาปีที่แล้วเนาะแล้วก็ใช้มาตอนนี้ก็คือแบบก็ยังโอเคอยู่เนาะแต่ว่ามันก็แบบอืมยังไงดีคือมันใช้มาจะปีหนึ่งแล้วไงมันก็แบบเครื่องมันก็เริ่มอืดๆบ้างอะไรบ้างเนาะทุกคนนี่แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะนี่ก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่าถามว่ามีแผนจะเปลี่ยนไหมก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานก็อาจจะเปลี่ยนนะทุกคนก็จะใช้เป็นรุ่น iPad Air ห้าเนาะเพราะว่าสเปคมันก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันแบบเทียบเท่า Pro แล้วมันก็ราคาไม่แรงเท่า Pro ด้วยทุกคนมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับเราอยู่พอสมควรเนาะก็เครื่องนี้ก็จะเป็นรุ่น iPad Gen หก ความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์นั่นเองทุกคนแล้วก็เหตุผลในการเปลี่ยนเครื่องนะทุกคนก็คือด้วยความที่เครื่องนี้มันเป็นรุ่น iPad Gen หก ใช่ไหมแล้วมันก็เปิดตัวมาสี่ปีแล้วด้วยซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่นานอยู่เหมือนกันทุกคนฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบเวลาใช้งานมันก็จะมีค้างบ้างกระตุกบ้างอะไรบ้างทุกคนแล้วก็แบบเข้าแอปแล้วเด้งออกก็มีนะทุกคนแล้วแบบคือเครื่องนี้มันเป็นความจุ สามสิบสอง กิกซึ่งมันก็ใช้ไม่พอด้วยทุกคนคือจะโหลดเกมมาก็โหลดไม่ได้ พับ จี Free Fire อาร์ โอ วี อะไรแบบนี้คือโหลดไม่ได้เลยนะเพราะว่าถ้าโหลดมาเนี่ยเครื่องเต็มแน่ๆทุกคนเพราะว่าแบบเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตได้ว่าจะมีเกมน้อยมากมีแค่ Roblox Hay Day แล้วก็ Among Us เท่านั้นเองทุกคนคือโหลดได้แค่นี้จริงๆโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าแอปใน iPad ของเราจะมีอะไรบ้างทุกคนไปดูกันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคนว่าจะมีแอปอะไรกันบ้างเนาะก็อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าแรกนั่นเองทุกคนซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่ามันจะเป็นแอปที่เขามีมาให้อยู่แล้วไงแล้วก็จะมีเป็น widget ที่เราใส่ไว้นะทุกคนก็คือจะเป็นสภาพอากาศนั่นเองแล้วก็อันนี้คือจะเป็นแบตเตอรี่ของตัว iPad แล้วก็ Apple Pencil แล้วก็พวกอะไรนะอุปกรณ์บลูทูธที่มาเชื่อมต่ออะไรแบบนี้ทุกคนมันก็จะโชว์อยู่ตรง widget นี้หมดเลยเนาะแล้วก็อันนี้คือจะเป็นแอปที่ไม่ค่อยได้ใช้ทุกคนก็คือจะมารวมอยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปภาพกันนี่ รูปภาพก็คือแบบจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือถ้ามีรูปเยอะกว่านี้เครื่องมันก็จะเต็มเนาะเราก็เลยแบบเก็บรูปภาพหรือว่าวิดีโอไฟล์งานต่างๆได้ไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรทุกคนก็มีประมาณนี้แหละเนาะ โอเคหน้าที่สองจะมีเป็นในหมวดหมู่ของ Google ก็จะอยู่ด้านบนทุกคนนี่ก็จะมีเป็น Google Google Chrome Map Google Drive Google Classroom Google Meet แล้วก็จะมีเป็น Translate แปลภาษานั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเป็น Facebook Messenger Instagram Line Discord Twitter YouTube Pinterest นั่นเองทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ Instagram กันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง s จุด s a n s a n underscore สองศูนย์ศูนย์แปด ทุกคนก็สามารถไปกดติดตามกันได้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่อะไรดี จะมีเป็น Pinterest อันนี้คือจะเป็นแอปที่เอาไว้โหลดพวก wallpaper หรือว่ารูปสวยๆที่เราอยากได้ทุกคนนี่เห็นไหมมันจะมีแบบเยอะมาก สมมติเราจะโหลด wallpaper แล้วก็พิมพ์ไปเลยทุกคนนี่ wallpaper iPad เนาะ ฟึบ นี่มันก็จะมีขึ้นมาให้แบบเยอะมากๆทุกคนนี่ ก็คือสามารถที่จะเลือกแนวได้เนาะ จะเอาเป็นแบบมินิมอลหรือว่าเป็นแบบสีพาสเทลอะไรแบบนี้คือเลือกได้หมดเลยทุกคนนี่ ไม่ได้มีแค่ wallpaper iPad นะ จะมีเป็นแบบ wallpaper iPhone ด้วยนะทุกคน แล้วก็แบบ wallpaper ของคอมพิวเตอร์ พี ซี อะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันเนาะ ต่อไปจะเป็นเกมทุกคนก็จะมีเป็น Roblox Hay Day แล้วก็ Among Us นั่นเองทุกคนก็มาดู Hay Day แล้วกันเนาะ นี่ อันนี้คือจะเป็นเกมในตำนานเลยทุกคนแบบเล่นมาตั้งแต่เด็กนะ แล้วก็แบบว่าไม่ได้เล่นนานมาก แล้วก็เพิ่งมาเล่นอีกทีก็คือช่วงประมาณไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนก็แบบโหลดมาเล่นไง เพราะว่าเห็นเพื่อนเขาเล่นกันก็แบบโหลดมาเล่นบ้างอะไรแบบนี้ นี่อันนี้ก็คือจะเป็นฟาร์มของเราทุกคนนี่ ตอนนี้ก็คืออยู่เวลสิบเอ็ดเนาะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่น นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือมีคนมาซื้อของเนาะ โอเค ก็ต่อไปจะเป็นหมวดหมู่ของเพลงทุกคนก็คือจะมีเป็น TikTok ก็เข้ามาดูหน่อย <laughs> ไปกดติดตามกันได้เนาะ ก็คือจะใช้เป็นชื่อเดียวกันกับใน ไอ จี เลย ต่อไปก็จะเป็นแอปนี้ทุกคนคือจะเป็นแอปที่เอาไว้ในการแยกเสียงร้องแล้วก็เสียงคาราโอเกะเนาะ แล้วก็จะมีเป็น Shazam อันนี้คือจะเป็นเอาไว้ในการตามหาเพลงที่เราไม่รู้ชื่ออะทุกคน สมมติว่าเราอยู่ในงานคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างแล้วแบบเขาเปิดเพลงใช่ไหม เราก็กดเข้ามาในแอปนี้ทุกคนเนี่ย กดเข้าไปใน Shazam แล้วก็กด tap ตรงเนี้ยตรงกลางอะ tap to Shazam เนี่ยกดเข้าไปแล้วมันก็จะแบบฟังเพลงที่เปิดอยู่แล้วมันก็จะขึ้นเป็นชื่อเพลงมาให้ทุกคน แล้วก็เป็นชื่อศิลปินคนร้องด้วย ถือว่าดีมากๆทุกคน อ่าหมวดหมู่นี้จะเป็นในหมวดหมู่ของการทำงานทุกคนก็จะมีเป็น Good Note นั่นเองทุกคนนี่ก็คือจะเป็นแอปที่เอาไว้ในการทำงานหรือว่าการจดเลคเชอร์ทุกคนคือแบบฮิตมากเลยนะแอปเนี้ย แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นแอปเสียตังค์นะ แต่ว่าตอนนี้คือเขาก็เปิดให้โหลดฟรีเนาะ แต่ว่าก็จะมีบางฟีเจอร์ที่ถูกตัดออกไป นี่อันนี้คือจะเป็นงานที่เราทำไปทุกคนนี่ เก้าอี้นวดไฟฟ้าว่ะ นี่ประมาณนี้เลยทุกคน นี่ ก็คือแบบอาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ทุกคน คือก็ตกแต่งไม่เก่งไงเออ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเป็น ibis Paint X อันนี้คือจะเป็นแอปวาดรูปทุกคน เป็นแอปฟรีนะ คือสามารถโหลดมาใช้ได้เลย แล้วก็แบบวาดได้ดีมากๆนี่เห็นไหม จะมีประมาณนี้เลยทุกคนนี่ ไอ้ที่สวยๆอะไรพวกนี้คือเพื่อนวาดนะทุกคน คือแบบตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยเพื่อนเห็น iPad ใช่ไหมก็แบบเออยืม iPad ไปวาดรูปอะไรแบบนี้ นี่ทุกคน แล้วก็รูปที่เราวาดเองก็คือจะมีเป็นรูปอันนี้รูปเลมอน อันนี้วาดเอง แล้วก็จะมีเป็นรูปเพื่อนทุกคนนี่ คือวาดรูปเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนไง เออประมาณนี้ โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็น Keynote ก็เอาไว้ในการทำแบบว่า Presentation ทุกคน แล้วก็จะมีเป็น Clear Scanner ก็เอาไว้ในการสแกนเอกสารออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นเองเนาะ แล้วก็ Magic Eraser อันเนี้ยคือจะเอาไว้ในการแบบตัดภาพพื้นหลังออกทุกคนนี่ เอาไว้ในการทำรูปภาพ พี เอ็น จี นั่นเองเนาะ โอเค โฆษณาก็จะเยอะนิดนึงทุกคน แล้วก็จะมีเป็นเครื่องคิดเลข แล้วก็ M Student อันนี้คือจะเอาไว้ในการแบบว่าตรวจสอบผลการเรียนคะแนนความประพฤติต่างๆของเราเนาะนี่ ก็จะมาอยู่ในแอปนี้หมดเลยนี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดู นี่เป็นไงคะแนนความประพฤติร้อยคะแนนเต็ม แล้วก็ผลการเรียนตอนนี้ อันนี้คือจะเป็นของตอนมหนึ่งนะทุกคนนี่ เห็นไหมตอนมหนึ่ง สามจุดแปดเก้า แล้วก็เทอมหนึ่ง สามจุดเก้าสาม ของมสองยังไม่มีทุกคนก็น่าจะต้องรอช่วงสิ้นเดือนตุลาเนาะ ต่อไปจะเป็นแอปตัดต่อแล้วก็แอปแต่งรูปทุกคนก็จะมีเป็น iMovie CapCut Line Camera เนี่ยคือจะเอาไว้ในการทำภาพปกคลิปหรือว่าแบบการแต่งรูปใส่ข้อความต่างๆอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็น Canva ทุกคนอันนี้คือจะเอาไว้ในการแบบทำงานเหมือนกันทุกคน เอาไว้ในการทำงานแบบที่เป็นพวกใบงานต่างๆเนาะ พวกที่มันต้องตกแต่งสวยๆอย่างเงี้ยก็แบบจะต้องใช้ Canva ทุกคนนี่ เห็นไหมมีงานเยอะมาก ทำใน Canva หมดเลยทุกคนนี่ พวกงานโปสการ์ดต่างๆก็คือทำในนี้หมดเลยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายทุกคนนี่ เยอะมาก คือแอปเนี้ยเป็นแอปฟรีทุกคนสามารถโหลดมาใช้กันได้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นแอปโน้ตด้วยนะทุกคนนี่ อันนี้ก็คือมีงานบางวิชาที่ทำในแอปนี้เนาะ เห็นไหม อันนี้งานภาษาอังกฤษแล้วก็งานวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองทุกคนนี่ นี่งานแบบเยอะมาก แล้วก็อันนี้คือแบบเก็บเอาไว้ตอนจะสอบ แต่ว่าสรุปก็คือตอนเข้าห้องสอบก็จำสูตรไม่ได้อยู่ดีทุกคน ก็คือแบบไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเนาะ โอเค ก็หมดลงไปแล้วทุกคนสำหรับ What's on my iPad ของเรานั่นเองเนาะ ก็ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะทุกคน แล้วก็ <laughs> มีแมวมานอนข้างหลังด้วย แมวอยากออกกล้อง โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย